สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ วัดโคเขตตาราม ร่วมกับคณะสงฆ์สามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรม ขอเชิญร่วมบำเพ็ญบุญปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมกรรมฐานวัดโคเขตตาราม สาขาบ้านน้ำทรง ตำบลศรีสำราญ อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ตรงข้ามกับทางขึ้นวัดป่าเขาสามยอดบ้านน้ำทรง กำหนดการ วันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 นี้ เวลา 13 นาฬิกา เป็นวันขอเข้าอยู่ปฏิบัติธรรม และขอเชิญชวนอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน เข้าร่วมบวชชีพราหมณ์ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ทำวัตรเช้าทำวัตรเย็น ฟังธรรมฝึกจิตทำสมาธิเจริญปัญญา ตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 28 ธันวาคม 2567 นี้ สำหรับท่านที่มีเวลาน้อย เวลา 8 นาฬิกาช่วงเช้าของทุกวัน ขอเชิญชวนร่วมทำบุญตักบาตรกับพระภิกษุสงฆ์สามเณรหมู่ใหญ่ ตลอดจนฟังพระธรรมเทศนาในวันงาน ติดต่อเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร น้ำดื่ม น้ำปานะ ตั้งโรงทาน ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล และทำบุญให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง ติดต่อได้ทุกวัน ที่พระครูอุดรสุนทรเขต รองเจ้าคณะอำเภอน้ำโสม เจ้าอาวาสวัดโคเขตตาราม โทรศัพท์ 095 764 0534 และพระมหาเกี่ยว โทรศัพท์ 061 051 7123 อย่าลืมสร้างบุญใหม่ ร่วมบุญใหญ่ทั้งที สร้างคุณงามความดี เสริมบารมีได้กุศลแรง วันที่ 22 ถึงวันที่ 28 ธันวาคม 2567 นี้ นัดพบกับผู้ใฝ่ธรรม ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกรรมฐานวัดโคเขตตาราม สาขาบ้านน้ำทรง ตำบลศรีสำราญ อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ตรงข้ามกับทางขึ้นวัดป่าเขาสามยอดบ้านน้ำทรง ธัมมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ขอเจริญพร